สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจะ3ฮานอยแยกน้อยแยกรอบจะมีน้อยพิเศษน้อยปกติเนาะแล้วก็ตามด้วยน้อย VIP จ้าแนวทางของเสาร์วันที่19เดือน4จ้าเดือนเมษายน2568จ้า สวัสดีทาง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยเนาะจ้าสำหรับผลแยกน้อยเมื่อวานจะผลฮานอยของเฮา3ฮานอยเมื่อวานวันที่18วันศุกร์จ้า สำหรับน้อยพิเศษเลขเด่นจ้าให้เด่น0กับ5จ้า ผล8 4 4 2 3น้อยพิเศษรอบแรกพลาดไป สำหรับน้อยรอบปกติจะเด่น9กับ8จ้าผลเข้ามา992 39 992 39นี่ถือว่ามาเต็มๆเลยเนาะ992นี่ครบ3ตัวบนเลยเนาะจ้ะสำหรับเด่น9 9ของเฮาหลักร้อยหลัก10เนาะจาก992ค่ะตรงๆเลยโอ้ปังจ้า สำหรับ92นี่ถือว่ามาได้แบบ ตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะครบ3ตัวบน เด่น9รูด9มาจากล่าง39ของเฮามีตัวกลับ93สำหรับน้อยรอบปกติเด้งบนล่างจ้าปัง เด่น9รูด9มา สำหรับน้อยรอบ VIP จ้า6และ3ผล917ล่าง76 76เข้าตัวกลับจ้า67มาเน้นๆเลย เด่น6วิ่งรูด6มาจ้ามักมาเลขพี่น้องกระจัดให้ซะเลขพี่น้อง6 7ตัวเน้นเลย โอเคจ้านี่คือแนวทาง3ฮานอยของเฮาวันที่18จ้าปังมื้อนี้2หน่วยเนาะสำหรับหน่วยรอบปกติเด้งบนหลังกันเลยทีเดียวโอ้โห มาเถอะกวนเอ่ย ให้3มา2แล้วจ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามราคาเนาะสำหรับวันที่19มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า น้อยพิเศษจ้ามื้อนี้เลขเด่นให้เด่น1 2จับคู่เด่น1รูด1 1 2 1 3 1 4คู่สุดท้าย1 5 2สำหรับ2 3นี่มา2วันติดแล้วเนาะ วันที่17วันที่18เนาะจ้า24แต่เมื่อนี้บ่ค่อยมัก23นะ25 26 27สำหรับรอบปกติจ้า1กับ4 13 14 15 16 46 47 48 49 น้อยรอบ VIP จ้า1กับ9จ้าโอ้โหมื้อนี้1ชนจ้าสำหรับฮานอยของเฮาตอง1เลยน้อยพิเศษกับ1น้อยปกติกับ1น้อย VIP กับ1เนาะมื้อนี้ได้1ชนกัน3น้อยเลย คอย1ไหลมายาวๆละกันเนาะ1จับคู่19 13 14 15สำหรับเด่น9จ้ะ96 95 94 93จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งโต้เน้นกันก่อนเนาะสำหรับฮานอยของเฮาจ้ะ3ฮานอยน้อยรอบ VIP จ้ะ ขอเน้น96 95ตามต่อจ้ะ โอ้โห96 95 13 14สีนี่แทบสิตัวเดียวกับสีฟ้าเลยเนาะ46 47 13 14 25 26 12 13จ้า สิเห็นอยู่เนาะ หรือว่าสิเลอะไปนิดนึงบ่เนี่ย อันนี้คือแนวทางฮานอยของเฮาจ้ะมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะสำหรับ3ฮานอย3รอบของเฮาจ้ะมักตัวได้ชอบตัวได้พิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาเต็มๆ3น้อยเลยละค่ะเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับลาวพัฒนาวันที่18วันศุกร์เมื่อวานก็ถือว่าปังๆกันอยู่เนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ติดตามราคาเนาะจ้าผลสรุปรอสรุปกันอีกทีคือวันจันทร์จ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้าสวัสดีจ้า